Nekobux Shop ร้านรับกดผลและ game pass rate ราคาสุดคุ้มและบริการรับฟาร์มแบบต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox fruit โบคุโนโลกูนคิงพีชชิโนบิลิฟใครที่สนใจบริการต่างๆ ก็สามารถไปใช้บริการที่ใต้ล่างคลิปกันเลยนะครับผม Bear Shop ร้านสำหรับชาวหมีขาวร้านบริการกดผลกด game pass และกดเพชร map AllStar rate ราคาสุดคุ้มและมีบริการขาย Robux อีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจบริการก็สามารถไปใช้บริการที่ใต้ล่างคลิปกันเลยนะครับ
It's all about humanity. About humanity.
โอเคครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KingKOH เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่วงสอน combo นะครับผมก็โอเค เราไม่พูดมากพร่ำเพลงนะครับผมเราจะมาสอน combo ของเจ้า Dark Blade หรือดาบโยรุกันเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นโยรุชีตนะครับผมก็เป็น Dark Blade สีดำขาวนะครับผมก็วิธีการทำก็เดี๋ยวพี่แปะลิงก์คลิปไว้เลยนะครับว่าทำยังไงนะครับผมส่วนวิธีการทำ V2 เดี๋ยวพี่แปะด้วยนะครับผมก็ โอเค เรามาพูดถึงเจ้าดาบนี้กันเลยนะครับ วิธีการได้ของดาบนี้นะครับผมก็คือให้เราทำการเติม Robux นะครับผมก็ประมาณ 1,200 Robux นะครับผมก็เป็นดาบระดับ mythical นะครับผมก็ นั่นแหละครับเติม Robux นะครับในการซื้อนะครับส่วนว่าจะเติมร้านไหนดีหรืออะไรดีนะครับก็แนะนำร้านสปอนเซอร์พี่เลยนะครับผมโอเคแล้วพูดถึงของแต่งนะครับผมของเจ้า Dark Blade นะครับดาบนี้ผมแนะนำว่าล่าได้ตั้งแต่ค่าหัว 2.5 ขึ้นไปหรือตั้งแต่ฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1เลยนะครับผมก็เป็นดาบที่ฟาร์มดีค่อนข้างดีมากๆเลยนะผมในการล่าค่าหัวก็ดีฟาร์มเวลก็ได้นะครับผมโอเคเรามาพูดถึงของแต่งเลยนะของแต่งนะผมก็ขอแนะนำเป็น เขาเรียกว่าสวอนกัสเซตนะผมก็อยู่ในวาอันนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะพี่จะเลื่อนทำไมวะนั่นสิ โอเคนะครับเรามาพูดถึงเจ้าเนิร์ดเลยนะสว่างการเซตนะครับก็จะบวก25ความเร็ว8%สำหรับ damage แล้วก็8%สำหรับการ cooldown นะครับผมแล้วก็8%สำหรับการป้องกันนะครับค่าป้องกันแล้วก็บวก250 energy กับ250 heal นะครับผมก็ HP บวก250นะครับผมโอเคเรามาดูถึงเจ้า combo ของ Dark Blade เลยนะอันนี้ก็เป็นตัวไก่นะครับผมก็เป็น ID พี่ในลิสนะครับผมพี่ก็ทำการยึดมาเรียบร้อยนะโอเคเรามาพูดถึง มัน Dark Blade นี้เหมือนจะไม่มี combo one shot หรือจะมีก็แล้วแต่คนนะว่ามันหาใช้กันยังไงอันนี้พี่ขอใช้กับ Superhuman นะเพราะว่ามันเป็นหมัดพื้นฐานที่ทุกคนเขามีทุกคนแหละ มันคงไม่มีใครไม่มี Superhuman หรอกมั้ง นั่นแหละโอเคเรามาพูดถึง Dark Blade เลยนะมันเหมือนจะไม่มี one shot นะครับเจ้า Dark Blade นี้มันเป็นแบบดาบต่อจนศัตรูตายนะครับหรือจะแบบใส่ทีเดียวศัตรูเกือบตายแล้วก็วิ่งไล่ตบได้นะครับเพราะว่าเป็นดาบที่ตามดีนะครับผมระยะค่อนข้างไกลนะครับผมโอเคเรามาดู combo ต่อ combo ที่1เลยนะ อันนี้ combo แรกนะผมต่อแบบนี้นะ โอเคเราไปต่อ combo ที่2เลยนะโอเคครับอันนี้ก็เป็น combo ที่2นะในการต่อนะผม อันนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับเราจะใช้ F Dark หรือ R ก็ได้นะครับ F Dark หรือ R Soul ก็ได้นะครับผมในการทำแบบเมื่อกี้นะครับผมโอเคเราไปต่อ combo ที่3เลยนะครับผม อันนี้ก็สามารถ one shot ได้นะครับผมแต่เราต้องมั่นใจว่าเรา skill X ให้โดนศัตรูนะครับผม ทำยังก็ได้ให้ X โดนศัตรูและศัตรูก็ตายนะครับอันนี้ buff เราก็ไม่ต่างกันมากนะครับก็ 2.5 กับ 2.4 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในการใช้พวก buff อะไรพวกนี้นะโอเคเราไปต่อ Advanced สุดๆกันเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นขั้น Advanced นะครับผมในการทำ combo นะครับผม นี่นะผมอย่างนี้เลยนะ ถ้าศัตรูกระเด็นไปทางไหนเราสามารถจับทางศัตรูได้นะให้เรา R แล้วก็ X นะผมอย่างเช่นเดี๋ยวเรารอ skill X นะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับผมก็เป็นการแบบศัตรูกระเด็นแล้วใช่ไหมเราก็กดอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะเราก็ดูว่าศัตรูมันจะกระเด็นไปทางไหนนะครับเราก็ตามได้นะผมอันนี้ก็สามารถ one shot ได้นะโอเคเดี๋ยวพี่มาบอกเทคนิคการเล่น Dark Blade ยังไงให้แม่นให้ไงให้คมจนศัตรูร้องว่าโปรเลยนะผม โอเคครับอันนี้เราก็ทำการมาที่โคลอเซียมแล้วเราก็เรียกผู้โชคร้ายใน clan เรามาเพื่อทำการ ทำให้ดูนะครับว่ามาเล่น Dark Blade ยังไงนะครับให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผมโอเคเรามารอพิมพ์กันเลยนะ buff อันนี้ buff 2.7 กับ 2.5 นะผม buff ไม่ต่างกันนะวิธีการเล่น Dark Blade นะผมก็ให้เราทำการ skill ดักหน้าต่างตัวอย่างนี้นะเห็นไหมศัตรูก็จะโดนนะถ้าเรา skill ดักหน้านะ โอเคอันนี้พี่พลาดไม่ได้ดูนะเพราะว่ามันมีเยื่อไอ้นี่เขาเรียกว่าไงนะหนามแทงขึ้นมาด้วย ให้เรา skill ดักหน้าศัตรูนะผมเดี๋ยวเรามาโชว์กันว่า มันจะอิมยังไงหรือเล็งยังไงให้แม่นๆนะผม นี่นะมันโดดแล้วเราก็ดูดมา แล้วเรามา one shot มันเลยนะ เบ่ง โอเคนะผมอันนี้ทักษะแรกนะครับคือการเล็งดักหน้าศัตรูนะพวก skill X หรือ skill Z นะยิงดักหน้าศัตรูนะปาให้ดักหน้านะผมก็แบบต้นคลิปที่พี่ทำให้ดูเลยนะโอเคเรามาดูไตสองกันเลยนะ รอเดินมา เริ่มเลย โอเคพี่ทำให้ดูนะว่าทำยังไงนะผม อย่างนี้นะเราก็เล็งให้ดีๆนะว่ามันจะไปทางไหนนะอย่างเช่นไปทางนั้นเราก็ปาไปอย่างนี้นะเห็นไหมโดนไหม อย่างเงี้ย แล้วก็อีกทักษะนะทักษะเปิดปิดเคนนะผมอันนี้สำคัญมากนะในการ PVP นะผม โอเคเราก็เล็งนะว่าตรงนี้มันจะไปทางไหนนะอย่างเช่นมันไปทางนู้น อันนี้โดนเคนหรือปาไม่โดนนะผม โดนแล้วเราก็กด F รัวๆนะเพราะว่าเจอโพเราสามารถแดชหลบได้นะ อันนี้ศัตรูเขาก็จะแบบ โอเคเราอธิบายมากเกินไปแล้วก็คือให้ทุกคน skill dash ดักหน้านะอันนี้ก็เป็นวิธีการเล็งของเจ้าการเล่นเจ้า Dark Blade นะ นี่เลยนะผม โอเคเราเล็งต่อนะอันนี้เขาก็จะ skill ใส่นะเรียบร้อยนะครับตามนี้เลย skill ดักหน้าปึ๊บโอเคอันนี้เขาใช้ skill นะเราเลย เขาเลยใจนี่นะ อ่ะดูดมา อยู่ดักหน้านะผมโอ้ นี่ปาไป เราต้องคำนวณว่าศัตรูมันจะ dash ไปทางไหนด้วยนะแบบถ้า dash ไปไกลๆเราก็ต้องเล็งดีๆแล้วก็ปา skill ให้โดนนะผม แบบ dash ไปไกลเราก็ต้องปากะระยะไกลๆหน่อยนะอย่างเช่นอันนี้ โอเคอันนี้เขา dash ไปไกลกว่าเราปาไปช้ากว่านะ โอเคอันนี้พี่น่าจะจบกับโบยแล้วล่ะ โอเคอันนี้พลาด เกือบโดนเลยเมื่อกี้ ระวังนะ เรียบร้อยครับผมอันนี้คือการปาดักหน้านะศัตรูมันจะเคลื่อนที่ไปทาง ตะกี้ก็คือเคลื่อนที่ไปทางขวานะผมขวามือพี่นะอย่างนี้เลย โอเคเราไปต่อตาที่3กันนะเรารอเขามานะโอเคมาเลย อันนี้เขาเล่นเรนโกคูนะผม แต่เรามาลอง combo กันเลยนะ อันนี้ก็ skill ดักหน้ามาอย่างนี้เลยนะผม โอเคอันนี้ไม่มี skill เราไม่สามารถต่อ combo ได้นะ นี่นะผมคือการเล็งดักหน้าศัตรูนี่สำคัญมากนะเห็นไหมอันนี้จะโดนแล้ว โอเคอันนี้เราก็ปล่อยเขาแช่ไป แล้วก็ใช้ซูเปอร์แมนหลบเคนอย่างนี้นะโอเคอันนี้เขาไม่พุ่งมา เห็นไหมโดน ก็คือให้เราเล็ง skill แม่นๆแล้วเราก็ปาดนะครับโดยการดักศัตรูนะครับผมนี่คือการเล่น Dark Blade ที่ ใครเล่นแบบนี้ได้ก็ถือว่าเขาด่าว่าโปรแน่นอนนะผม โอเคอันนี้เราก็โดนแช่นะ อันนี้เคนเราใกล้แตกนะครับเราก็ระวังระวังหน่อยนะ โอเคอันนี้เราพลาดปึ๊บ ดูดักหน้าอย่างนี้เลยนะผมในการเล่นนี่ เรียบร้อยครับผมนี่นะครับในการเล่นเจ้า Dark Blade นะครับในการ skill อิมดักหน้านะอันนี้เป็นเทคนิคลับเลยนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้เทคนิคนี้อาจจะปามั่วๆทรงเดชอะไรอย่างนี้นะ คือเล่น Dark Blade ก็คือดาบนี้มันล่าค่าหัวดีนะครับแนะนำว่าเอาไว้ล่าก็ได้เช่นกันนะผมโอเค ก็สำหรับใครที่ได้สาระคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้นะผมโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะขอประมาณสัก20ไลค์ก็พอเหมือนเดิมนะครับผมโอเค ก็ ใครจะหา combo เล่นก็แนะนำ Dark Blade ก็ได้นะครับสำหรับคนมีงบประมาณสัก120 150ประมาณนี้นะครับในการหาร้านเติม Robux นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะโอเคมันจะมาเหลี่ยมพี่ไปแล้วจ้าออกเกมหนีปึ๊บอ้าว reset ตัวละครบ๊ายบายครับทุกคน
รอดด้วยตอนนั้นอ่ะ รู้สึกว่าเฮียทำได้ไงวะเลือดเหลือสอง นี่คือเลือดที่ต่ำที่สุดแล้วทำให้กูรอดอะ เอ
แลกบัตร เกิดการแลกบัตร
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ไทยนี่สองอย่างไม่ได้ไอ้เหี้ยขึ้นอยู่กับสายที่แม่งเล่น ไอ้เหี้ยบางครั้งสายเหี้ยไม่รู้แต่แม่งเอานานที่ไหน รู้สึกว่าสีหน้าจอคอมมันสว่างมากอะเหี้ยสีมันมืดๆมาก
ทำไมวะ
ปวดตาปวดตาไงไม่รู้
ทำไมวะจอพี่
ไม่มันสีมันสว่างไอ้เหี้ยนี่กูปรับสีจอ50แล้วเนี่ย
เฮีย กูหาทำไมเด็กทิ้งชาติ
ไอ้เหี้ยกูคิดว่ากูเล่นเผ่ามนุษย์กูกด skill P ไอ้เหี้ยกูคิดว่าแบบจะ burn damage ให้ท้ายตายไปเลยไอ้เหี้ยแม่งกูวิ่งนี่หว่ากูลืมไปไม่ใช่ร้านนี้ก่อน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
Mine's on, I can't turn it off. Late nights coming up. Hate life and I learn to love. Down and out now, I'm way above. I always knew I had it. Now I'm living out my dreams. Treat that money like an addict. It's a habit. I'm a fiend. Feeling that rush. Rocket ready to launch. Hands up, ready and gone. Been waiting too long. Trust I'm plenty that's wrong. Old man steady, won't stop. Thank God I'm headstrong. I don't wanna wake up when I doubt that I show 'em everything I'm about. I ain't never going out. I ain't never did it for no clout. Now I'm sitting pretty on the cloud. My mom's
Say I'm up now, I'm up now. 20,000 on I'm on my way up, going up now, and I ain't never gonna touch down, touch down.
I ain't never gonna touch down. I'm up now, 20,000 on a bus down, a bus down. I'm on my way, I'm going up now, and I ain't never gonna touch down, yeah.